สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สวนทุเรียนโพนนา สิพามาเบิ่ง วิธีป้องกัน แมงไม้บ่ให้มันขึ้นต้นทุเรียน บ่ให้มันขึ้นไปเจาะ งาเจาะใบนะพี่น้อง เพิ่นสิป้องกันจั่งใดนะครับเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง ตอนนี้ให้เบิ่งต้นทุเรียนก่อน แมงไม้นี่ช่วงหน้า แล้งหน้าหนาว มันก็มักสิมาหลายครับพี่น้อง มานำมดนำแมง นะครับ ขึ้นไปเจาะต้นทุเรียน เจาะใบ โอ้ยบ่แม่นคนบ่ล่ะหั่นนี่ เฮ็ดหยังน้อบัดน้อ เฮ็ดหยังน้อคุณแม่
สวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดีคุณแม่
มาใส่ อันผงกันแมงไม้กัดต้น หมากทุเรียน
โอ้ยคือเป็นโฮมแล้วทุเรียนเนาะนี่เนาะ
เอามันสิงามแน่ตัว
โอ้
นี่ใส่ไว้
อัน
บ่ให้แมงไม้มันมากัดมันมักมากัด
ใส่แนวใดล่ะแม่
นี่ละนี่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 ใส่เนี่ยโอ้ยไป
อัน นั่งน่ะระวังเด้อแม่เด้อ
รอบๆโคน
โอ้โอ้
นี่มาเบิ่งที่อันนี้มันกัดหอดต้นคนนี้นี่
เบิ่งเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆยามแม่เอ้อพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ
นี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่นี่มันกัดหอดต้นมันนี่
โอ้มันกัดฮอด
ถ้ามันกัดมองต้นนี่เขาก็ใส่เข้าไปโหลดนี่
โอ้ใส่ครับเลยแปะเลยเนาะพี่น้อง
แปะหูมันไว้เลยเดี๋ยว
แปะเลยบ่แม่
แปะเลยแล้ว
โอ้
นี่แม่นเบิดนี่ผลงานมันเบิดนี่
โอ้ย
แปะเลยนี่ที่เปียกๆตาแสๆนี่แม่นละ
โอ้
นี่นะมันก็ไต่มานี่ก็ป้องกันไว้
บ่เห็นซ้ำบาดนี้บังใบไม้เพิ่น
อันนี้เอาที่ใส่กันนี่ล่ะนี่เป็นผงนี่หาซื้อตามห้างที่เพิ่นขายปุ๋ย
โอ้แนวเป็นผง
บอกเพิ่นว่าผงกันแมงไม้กัดต้นไม้เพิ่นก็สิหาให้
อ๋อ
นี่เฮาก็มาใส่จังซี่นี่ก็แล้วล่ะถ้ามันมีหญ้าก็ขวดออกเป็นแปลนจังซี่
อือๆๆ โอ้แนวไม้นี่แนวขวดหญ้าบ่แม่
ไม้แนวขวดหญ้านี่
โอ้อุปกรณ์เพิ่นเนาะ
อุปกรณ์
มีหยังแหน่อุปกรณ์นั่นเว้าใหม่มันก่อนน่ะ
ก็มีนี่ละไม้ไผ่หน่อยๆตีตะปูใส่แล้วแต่ความสามารถสิเฮ็ดก็เอามาแค่ผลประโยชน์มันก็มาเคลียร์จังซี่ล่ะอันนี้เพราะเฮาบ่ได้ใส่มือ
โอ้ โอ้บ่ได้ใช้มือเนาะ
ถ้าพอหูแมงใหม่ก็ ลูบออกดีๆก็จ่อมันโลดแล้วนี่หูมันนี่
โอ้ใส่เบิ่งรูเบิ่งรูเบิ่ง
มันกัดนี่ นี่มันเปียกๆแนวนี่แม่นเลยเด้พี่น้องนี่ นี่มันเปียกๆจังซี่เริ่มกัดนี่
อืมๆๆ
แมงไหม้แล้วก็โรยไปเลยแล้วนี่
โอ้ห้อยบ่หลายเนาะแม่เนาะ
โอ้ยจำนี่ละนี่สองสอนนี่สองสอนหรือสอนหนึ่งก็แล้วแต่ลำต้นเพิ่นหน่อยไง
โอ้ เออ ต้นใหญ่พอสมควรเนาะนี่เนาะ
ใหญ่งามปีกว่าแล้วนี่
ปีกว่าแล้วเนาะ
ปีกว่าแล้ว
ฮ้วย
ปีกับจักเดือนนี่ล่ะงามอยู่
ปีหน้ามันสิได้กินหน่วยซะบ่ฮะนี่
ก็ว่าสิเอาอยู่ละหังจักสิจังไดดอกคือสิบ่ทันเอาดอกเอามันตามฤดูกาลเพิ่นพุ่นละ4-5 ปีพุ่นละ เบิ่งไปซะก่อน
ป๊าดโธ่
มองนี่ก็ถือกลมจักหน่อยเลยนี่ใบโลนเลยนี่
ถูกลม
ถือกลมมังหันตีลมแห้งยางคัก
อ๋อๆๆลมพัดบ่
นี่ แต่กี่งามกว่านี้
งามกว่านี้เนาะ
ลมพัดบานก็เป็นแนวนี้
โอ้
มาเบิ่งต้นนี้นี่ต้นนี้ก็งาม
ต้นนี้ก็งาม ใหญ่ตั่วล่ะ ป๊าด
งามอยู่
เออ
นี่ก้อนนี่แต่เขาเคลียร์ออกเคลียร์ออกออกจังสีก็เอาถิ่มเลยเด้พี่น้องนี่บ่เอาไว้เด้
บ่ไหวเนาะบ่เสียดายเลย
บ่เอาไว้บ่เอาไว้
ใบแตกแหนงมาใหม่ๆนี่
ก้อน
จุดถิ้มเลยว่าซั่นเถาะ
พุดถิ่มเลยแล้วนี่
อ๋อๆๆ
กันมันหน่อยๆซ้ำมันใหญ่นี่ เอาถิ่มเลยก็ได้พี่น้องก็ต้องเอาไว้นี่
โอ้ย สร้างบ่เหลือโตน
อันก้อนนี่เขาก็เบิ่งลำต้นนะลำต้นมันมีหยังแนวนี่ก็บ่มีหยัง
อ๋อ
ขวดออกตักใส่ ต้นหนึ่งนี่ค่ะมันใหญ่เตือมันก็ประมาณนี้
โอ้
ก็ห้อยไป
โอ้ๆ
แค่นี้ก็แล้วแล้วนี่
โอ้ยเฮ็ดบ่ยากตั่วเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดบ่ยากแล้ว
โอ้ยากแต่บ่เฮ็ดเนาะ เออ
ยากแต่บ่เฮ็ดท่านเฮ็ดแล้วบ่ยากประมาณนี้
อันยามเฮ็ดไปนำอันเฮ็ดไปนำเราไอใส่นำบ่แม่นมันจั่งสิขลังจั่งใด
แล้วได้บัดนี้ <coughs> ว่าซั่นล่ะ
ฮ้วยโอ้
มันไอตัวเนาะ
โอ้
แต่มันไอมันไอนี่
ไอโดยธรรมชาติบ่แม่นไอใส่เพื่อให้มันขลังเนาะแม่เนาะพี่น้องเห็นบ่สิว่าไอนำบ่สิว่าบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย
ขนาดอยากให้มันขังกะเที่ยไอ้น้ำกระไดเด้อ
<laughs>
นี่งามหลายนี่
เอองามหลายเนาะ
นี่มาเมืองนี่มาเมืองนี่นี่นี่วิธีป้องกันอีกชนิดหนึ่งนี่
อิหยังน้อบาดเนาะ
ห้องนี่นี่มันกินนี่นี่ก็ห่อไว้จังซี่ก็ดีเด้เนี่ยนะมันก็เศร้ากินน่ะ
อ๋อ
นี่
เออๆ
กระพงอันเดียวกันล่ะนี่เอามาห่อไว้
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
มันเริ่มกินนะก็เลยมาห่อไว้นี่นะ
อ๋อ
มันก็เศร้ากิน จากหน่อยฮะก็จะมาแกะออกเนี่ยเอาไว้นี่ซะก่อน
อ้อๆ
วันน้ำมันเศร้ากินแล้วก็จะมาแกะออก
โอ้งามคือเพิ่นว่าเด้อพี่น้องเอ้ย สูง
งามอยู่ไข่อยู่
สูง ไคอยู่เนาะ
ไข่อยู่ไข่อยู่ใบก็กำลังแตก
อืม
ขึ้นพุ่น ปีกว่าคือกันแน่นี่
บ่ เฮ็ด
ปีกับจักเดือนนี่ล่ะ
เฮ็ดจั่งใดมันคืองามแท้ หรือว่าเป็นนำเจ้าผู้ปลูกงามรึเจ้าของเพิ่นงามบ่
โอ้ย คือสิแม่นทั้งสองอย่างล่ะคือ
ฮ้วย <laughs>
บวกกันตัว งามปลูกกอารมณ์ดีๆต้นไม้มันก็ดี
เออเออๆ
ถ้าอยู่ไกลเฮือนเนี่ยก็สิเปิดเพลงให้ฟังคือว่าอยู่ดอกมันเปิดไกลเติบสายไฟบ่ถึงเพิ่นว่าเปิดเพลงให้ต้นไม้ฟังมันม่วน
โอ
อันนี้มันเปิดไกล
้
ก็เลยเอาใจใส่เอา
อืมเอาใจใส่เนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ อือๆ วิธีป้องกันอันแมงไม้ขึ้นต้นทุเรียนเฮ็ดบ่ยากเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดบ่ยากเพิ่นเฮ็ดง่ายๆเออ
แม่น เฮ็ดบ่ยากอุปกรณ์ก็มีเท่านี้ล่ะนี่ก็มีล่ะก็ถือมาหล่อนตอนเตียนค่อยเฮ็ดไป
โอ้
นี่ใบนี่บ่ใบหยังเด้พี่น้องใบร่มมังหันนี่ ร่มแห้งหลาย
ลมพัดเนาะ
ต้นทุเรียนนี่เพิ่นค่อนข้างที่ใจสอนนี่จักหน่อยกันถือร่มเพิ่นก็น้อยใจโลด
ฮ้วย
ใบใหม่นี่ใบเพิ่นสิแห้งเขาโลดนี่
โอ้
สำคัญที่สุดคืออย่าให้ถือร่ม แต่ถือน้ำเปียกๆแนวนี้มากแห้งนี่หมอกๆนี่
โอ้มักหมอก
แต่คันถือร่มเป็นแบบนี้โลด
อือๆๆๆๆ
บักฮุ่งก็ใกล้สิได้กินมีหน่อยหนึ่งหล่นบ่บุ
โอ้บักฮุ่งเป็นดอกพี่น้องเอ๊ย อืม
นี่ก็ถือร่มจักหน่อยคือกันนี่ใบโลนเบิดกำลังงาม
ว่า
นี่เราก็ดึงออกให้มันนี่ดึงออก ให้มันแค่ว่าดูแลสวยงาม ตัก ต้นประมาณเท่านี้นี่ ก็ใส่เข้าไปรวมโคนต้นมัน แม่งมาหอดหนองนี่มันก็สิเหม็นมันก็สิบ่กล้าขึ้นน่ะนะ
อืม พวกมดพวกหยังนี่มันก็สิ คาบ
แม่นเบิดแล้วปวบเปิกหยังก็บ่กล้ามาเด้
โอ้ปลวกก็บ่ว่าแล้วมดนี่สิไต่ขึ้นเนาะมันก็สิบ่ขึ้นเนาะบัดนี้เนาะ
หม ดก็บ่ขึ้นแล้วนี่มันขึ้นไปจังไหนมันก็สิคิ้วจักแล้ว
อือๆๆ
มีเท่านี้นี่แล้วล่ะเด้นี่
พวกอันเพลี้ยพวกหยังก็สิหนีเนาะ
แม่น
มันขึ้นบ่ได้มดบ่พามันขึ้น
บัดยามมันก็สิอายขึ้นมาที่ละกินเหม็นเพิ่น
เออๆๆๆ
ก็บินหนี ก็ซอยได้เนี่ยประมาณ
ทางพี่
70% นั่นละ
อ๋อ
เดี๋ยวนั้นก็ม้วนปีแข็งๆกะ บ่หยาดมาไหนดอกก็กินยังแม่นแม่นุ่งมานี่ก็กินคือเก่า
โอ้ โอ้ๆ
ก็ใส่ได้แต่ ม้วนแมงเล็กๆน้อยๆ
อ๋อทางพี่ครับคุณแม่ทางนั้นมันแดดแรงเด้อตวนผิวเพิ่น ไปทางพี่ครับ อยากเบิ่งต้นนั้นนะบ่แม่นหยังดอกคือเป็นสิ งามๆเนาะ
งามแล้วนี่ตัวนี้
ป้องกันได้ 70% เด้อพี่น้องเพิ่นว่าบ่แม่นสิ100%พวกแมงไม้ที่มันปีกแข็งๆหยังก็ยังบ่ก็ยังขึ้นอยู่เพิ่นว่า
70% ม้วนปีกอ่อนๆนี่ใส่ได้เบิดเนี่ยป้องกันได้เบิด
เออ อันนี้เป็นการป้องกันเนาะ
แต่ม้วนปีกแข็งนี่ใส่บ่ค่อยได้
อือๆ
มาคือเก่า เพิ่นแข็งแรงดี ใส่กะซ้ำนี่ล่ะ
ใส่ก็บ่หลายเนาะช้อนหนึ่ง
แล้วละเด้นี่
แล้วๆโอ้ใบน้อยๆนี่
ใบจังสีนี่ แต่เข้าวางเขาก็เจ็ดสิบเลยนี่คันพ่อมันเห็น
ตุดถิ้มเลย อา
ใส่เวลาว่างเป็นประโยชน์ได้ดิมเลยพี่น้องนี่ ซ้ำพ่นใหญ่ พ่นใหญ่อะมันได้ตัดน้อยๆนี่บ่ได้ตัดไป
อืมอือๆ
นะ คือเอาไว้มันก็กินปุ๋ยซอยนะ
บ่
แมงใหม่แมงเล็กแต่มักชอบตัวนิดหน่อยเอาออกเลย
โอ้
เนี่ยอะไรได้
แล้ว
นี่ก็ง่ายมึงหยอดที่ไรพี่น้องหยอด
โอ้งามคือเพิ่นว่า
แต่ขึ้น
แตกยอดเนาะ ปาดโธ่
งามอยู่ยังว่า งามแฮะ
โอ
ยอดอ่อน้ๆเพิ่นเอิ้นยอดดาบใบดาบนี่ยอดดาบ
เป็นดาบเนาะ
เป็นดาบต้นดาบ ใบดาบ
เป็นดาบอ๋อเป็นดาบ
ใบแนวนี่ ถ้าบ่เฮ็ดแนวนั้นนั่น แมงไม้สอดแมงมากหลายอ่อนๆนี่ เพราะฉะนั้นเราต้องกันไว้
โอ้สวนเพิ่นงามอีหลีเนาะพี่น้องเนาะอันอยู่แถวใดก่อนคุณแม่นี่
ก่อน
สวนนี่
สวนนี่บ่สวนอยู่บ้านหน้าห้วยแค้น
อ๋อ
ห้วยแค้นชุมชนหน้าห้วยแค้น
หันหน้ามาที่ได้แม่เออ สวนในแค้นอำเภอใดก่อนนี่
อำเภอเดชอำเภอเดชนี่ละติดเขตต่อเขตอำเภอวาริน
อำเภอเดช แสดงว่าอยู่จังหวัดอุบลแน่นอนนี่เนาะ
แม่น
โอ้อำเภอเดช
อำเภอเดชเขตติดเขตอำเภอวาริน
บ้านนาห้วยแคน นาห้วยแคนอยู่ใกล้นาสวงแม่นบ่
แม่น
ติดเขตอำเภอวารินโอ้อยู่โซนที่
ถ้าไปหูจักบ้านหน้าสวงตำบลหน้าสวงก็แม่นหูจักเป็นหน้าห้วยแค้น
แต่ก่อนหม้องนี้เพิ่นเป็นดินจั่งใดเนาะแม่
แต่ก่อนก็เป็นดิน ค่อนข้างเป็นหิน
เป็นหินเนาะ
นี่ก็คือ
เป็นทุ่งนาบ่รึเป็นงานนาบ่
เป็นทุ่งนาแต่ก่อนเป็นทุ่งนาเฮ็ดนา
เป็นงานนาเนาะ เฮ็ดนา
หน้ามันบ่งามบัดที่นี่ก็เลยคิดว่า จังไหนนอหน้าก็เขากับพ่อปานนั้นก็เลยมาคิดออกว่า
อือๆๆๆ
ทางปลูกบักทุเรียนมันก็น่ามันสิเป็นจังไดก็เลยไป มาให้รถจกเขามาจกนี่ขึ้นมาใส่นี่
โอ้จกรถจกมาจกใส่เลย
นะ แม่น
โอ้เป็นโพนเด้เนาะแต่เก่าแต่หยังก็ได้
เป็นโพน
โอ้เบิ่งต้นนี่ซะมางามแต่บาดนี้ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย
ต้นนี้แห้งคักแล้วนี่ต้นเอกต้นโทยังวันนี้งามหลาย
โอ้ๆๆ
กำลังขึ้นที่เรางานถือร่มกระซิกอันนี้ไปบาดนี้ ร่มนี้จ้านี่ขึ้นใหม่
อือๆๆๆ โอ้
งามหลาย
โอ้ยแตกยอดเนาะ
แบบหยอดแบบงาม
โอ้ๆๆๆ
ต้นก็งามได้ลำต้นก็งามต้น
ป๊าดโถสูงใหญ่
แต่ว่าคือจังที่แนมเห็นปัญหานี่กันเปียกๆแนวนี่ปัญหาสิเกิดได้นี่พี่น้องนี่มาเบิ่ง
นี่
เดี๋ยวสิพาเขามาเบิ่ง
อิหยังเนาะบาดเนาะ
นี่
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
คันเปียกๆแนวนี่เริ่มแม่ได้นี่
เนาะเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่บาด
นี่ โอ้ยก็ใส่อาวุธเดียวกันนี่แล้วจัดโหลดแล้ว
โอ้
นี่
จัดเลย
มันอยู่นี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 ่นั่นนี่นะ
โอ้อยู่ในหั้นเนาะ
นั่นแตวมาแล้วแม่เลยได้พี่น้องน้อยๆนอนนี่เก่งไปได้นี่นี่ นั่นนะ
อืม
อ่อนๆนี่แม่เลยนั่นนั่นนั่น นี่แค่นี้ล่ะนี่แต่ว่าเก่งเก่งนั่นน่ะ เห็นบ่เปื่อยออกมาเลย
โอ้เปิดมาแล้ว
ก็จัดเต็มสิบ่ะนั่นนี่นี่
อืม
เห็นบ่นี่มันอ่อนๆแต่มันจริงอยู่นี่ น้อยๆนั่นน่ะ เขาเอิ้นว่าหนอนต้นไม้พี่น้องนี่หนอนต้นไม้นี่นี่
ต้นไม้ก็มีหนอนเนาะ
นี่ไต่นี่เห็นบ่น้อยๆนี่
เออบ่เห็นดอกแม่มันซูมบ่ได้กล้องผู้ขามันบ่ค่อยดีปานใด
เก่งแท้เด้ โอ้ยกล่องกันเนาะ
เออๆ
กล่องบ่ดีต่อตา
เออๆ
ใหญ่ๆก็จัดเต็มนี่ งานเข้าไปมึงอยู่ที่บ้าน
โอ้
อยู่เด้บ้านนี่
อยู่เนาะบัดเนาะบ่ไปไส
ตั้งไต่ก็ป้องกันไว้ หน่อยๆทำไมตัวหนึ่งเอาออกเลยเด้อพี่น้อง มันกินปุ๋ยใส่เฮาตัว
โอ้ย
นี่ ตอนนี้เห็นก็เอาออกเลยจับมันบ่ทันใหญ่
อือฮึ
ตัวนี้ใหญ่เติบก็ใส่ได้เติบเลยบาดนี้
เออ
โอ้ย ใส่ได้เติบเด้พี่น้องตัวนี้มันใหญ่เติบ โคนมันใหญ่ก็เพิ่มขึ้น ตามนี้ก็พอแล้ว
อืมพอแล้ว
อยู่รอดแล้ว
โอ้
ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเขานี่ ก็สามารถซอย มาแน่งในระดับหนึ่งนี่ล่ะการดูแลก็มีแค่นี้
อืม
ใส่ปุ๋ยกบฟางจังซี่กะ พอแล้ว
โอ้ย มื้อนี้มาเบิ่ง วิธีเฮ็ดนำเพิ่นก็โอ้ยจะได้ความรู้ขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ เออบ้านใดก็แม่บ้านใดก่อนนี่บ้านนาห้วยแคน
บ้านนาห้วยแคนหมู่เก้าตำบลนาสวงอำเภอเดช
หมู่เก้า ตำบลนาซองอำเภอเดชอยู่แปเขตอำเภอวารินเนาะ
อยู่แปะเขตอำเภอวารินต่อเขตกันบ่ไกลหรอก
อ๋อเออๆ สวนทุเรียน หยังเกาะชื่อเพิ่น
สวนทุเรียนโพนนา
โอ้สวนทุเรียนโพนนาเนาะ
สวนทุเรียนโพนนา
อือๆๆเอ้าขอบคุณหลายๆครับคุณแม่
จ้า
บัด
สวัสดีค่ะ
ครับๆบัดทานเป็นหน่วยสิมาเบิ่งใหม่เด้อ
เชิญค่ะเชิญหอมมากิน หาสวนนี่ฟรี
ฮ้วยก็ดีแท้พี่น้อง <laughs>
<laughs>